สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้เราไปอยู่เกม GODZILLA นะครับผม ซึ่งเกมนี้เนี่ยอันจริงแล้วมันเปิดในปี 2014 ใน PC ไปแล้วนะครับผม แต่ว่า ใน mobile ที่เป็น Android เนี่ยมันยังไม่เปิดให้เล่นนะครับผม แต่ว่าผมไป หามาจากแท็บๆนะครับ <laughs> มันแบบยังไงอ่ะ มันน่าสนใจดีผมเลยโหลดมาเล่นนะครับผมนะ วันนี้แล้วก็จะลองมาเล่นดูนะ เพราะว่าเคยดูแต่พี่เอกเล่นไง ในคอมอะไรอย่างงี้ ยังไม่เคยเล่นเองนะครับผม โอเคนำดูตัวเลือกก่อน ตัวเลือกนี่มันจะเป็นยังไงวะ การเล็งอะไรเนี่ย เสียงภาษามีภาษาด้วยนะฮะ แป๊บนึงนะ มีการล็อกอินอะไรพวกนี้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราก็ลองกดเล่นกันดูนะครับผม โอเค มันจะเป็นเกมแนวเนื้อเรื่องอะไรอย่างนี้นะครับผม เหมือนในหนังอะไรนะ GODZILLA อะไรพวกนี้ ผมอาจจะไม่ได้ตัดต่อนะทุกคน มาแล้ว ต้องกระโดดนะครับจังหวะนี้ โดดไปยังไงต่อ ทำไงอ่ะ อ๋อ ต้องขยับมือถือฮะ อ๋อ โอเค โอ้โหมืดมืดมืด อยู่กับเพื่อนเอาไว้ อยู่กับเพื่อนเอาไว้ อุ้ยมืดจังเลย โอ้โห มึงโดดสูงขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห ภาพก็สวยดีเหมือนกันนะครับผม เฮ้ยเพื่อนลอยดีๆเพื่อนลอยดีๆเฮ้ยชนชนชน เฮ้ยชึบชึบหลบ หลบได้ครับจังหวะนี้ เสียงมึงดังมาก <laughs> เสียงเกมมึงดังมาก โอ้โห นี่ไง กลางร่มครับจังหวะนี้ ขยับโทรศัพท์เหมือนเดิมนะฮะ อุ้ยชนชน <laughs> เอาเฮ้ย ไม่ โอ้โห ชน ไปหนึ่งไปหนึ่งเอียงเอียงเอียง โอเค โอ้ มันค่อนข้างจะมืดนะฮะ มองไม่เห็นเท่าไหร่ เอาไงเนี่ย <laughs> มันชนน่ะ โอ้ย ยังไงวะเนี่ย เฮ้ย มองไม่เห็นน่ะ มันเอียงทางนี้ปะ ไม่ใช่วะ ต้องทำไงวะ อ๋อ ขึ้นอย่างงี้ ขึ้นอย่างงี้ เอาเข้าใจละ เข้าใจละ ขึ้นไป ปึ๊บ ลอยเข้าไปในนี้ใช่ไหมอุ้ย ไม่ใช่ ไอ้บ้า <laughs> โอ้โห อ่ะ ขึ้นไป ปึ๊บ เอ้า ชน อะไรวะ
Ladies and gentlemen,
อะไรวะ คุมยากจังวะ
from pictures, all the glam, all the people on the beach,
ฟืบ ลอยมา ปึ๊บ ปึ๊บ
drugs, dope, inside the street. Lady, lady, beautiful body, I want you to see tonight my party, Amazing Grace, come to the See, bikini girls, run to me.
ผ่าน อะไรผ่านตรงนี้เหรอ อุ๊ย ปึ๊บลอยขึ้นไป
I'm the mic, I ready for you.
ชึบชึบ
The summer's here, what I gonna do?
ชึบชึบชึบ
Come on, everybody, rock the beat.
โอ้โหมันมืดอะคุณผู้ชมมันมองไม่ เห็น
Dance on the sand, dance on the street.
อุ้ย มันมองไม่เห็นอะทุกคน
Follow me, lady, lady, hot heat, burn the city, start the party, start the crazy.
หรือว่า ต้องเข้าไปในซอกตึกหรือ เปล่าวะ ที่มัน เป็นแบบ โอ้ย <laughs> หนอน ต้องเข้าไป ในซอกตึกที่มันแบบ
Summer's here, amazing race.
พังทลายลงหรือเปล่าวะ น่าใช่นะทุกคนแต่มันค่อนข้างจะมืดนะครับผมมองไม่ค่อยเห็นโอเค ตรงนี้แล้วเราก็แบบ ปึ๊บลงไป อือหือ ยังไงวะเนี่ย เฮ้ยมันยากอะไรขนาดนั้นนะ <laughs> เฮ้ยมันยากจริงนะเนี่ย
The summer bring
การจะคุมร่มโดยมือถือเนี่ย อุ๊ยแต่ชนอีกแล้วอ่ะ
the summer bring
ไปมานะผมต้องเงยหน้าขึ้นสูงๆฮะ
the summer bring the sun.
โอเคทุกคนผ่านมาได้แล้วโอ้โหโอ้โอ้ตึกถล่มตึกถล่ม เลี้ยวดิเลี้ยวดิเออ เลี้ยว ดิ
My soul wanna place to be.
โอ้โหโอ้โหโอ้โหขึ้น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 โอเคน่าจะรอดแล้วนะโอ้โหกว่าจะรอด ชืบลงมา ปึ๊บ โอเคภารกิจสำเร็จแล้ว โอเค ถัดไป โอเค อันนี้เราต้องมาในโหมด FPS แล้วก็ต้องยิงใช่ไหม อุ๊ยอะไรวะเนี่ย ตึกถล่มบานา โอเคตรงนี้ปุ่มอะไรปุ่ม อ๋อแตะ แตะเพื่อไอ้นี่โอเค ลองไปทางนี้นะฮะ อู้ โอ้ โอเค ไม่ค่อยกระตุกมากเท่าไหร่นะครับผม ไปได้ไหมเนี่ยไม่ได้นะฮะโอเค แสดงว่าเราต้องไป อุ๊ยอ๋อไปตรงนู้นไปตรงนู้นโอเคแล้วเราไปยังไงทุกคน ไปนี้ได้ปะ ไม่ได้ ต้องไปยังไงวะเนี่ยทุกคน อ๋อไปอย่างงี้ไปอย่างงี้ อุ้ยอู้หู ตกใจหมดเลย ไอ้บราตกใจหมดเลย โอ้โหเสียงมันอยู่ตรงไหนวะ GODZILLA เดี๋ยวยิงแม่งไง เฮ้ยแต่ว่ายิงไม่เข้าไงอือหืออุ้ย อุ้ยเกือบชน เกือบไปแล้วนะเมื่อกี้เกือบโดนชนไปแล้ว ไอ้บราเอ๋ย โอเค ไปตรงนั้นต่อนะฮะ ไหนวะมันอยู่ไหนวะ GODZILLA เนี่ย ชึบชึบชึบ อ่ะมาตรงนี้ไปไหนต่อ อะไรอะ อ๋อต้องยิงฮะ โอเคแล้วก็เพื่อให้มันเป็นทางใช่ไหมปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ชึบ มันค่อนข้างจะคุมยากนิดนึงนะทุกคน มันไม่ใช่เกมยิงปืน FPS ทั่วไปอ่ะมันเป็นเกมแนวเนื้อเรื่องเงี้ย <laughs> ไปไหนต่อ ไปตรงนั้นเหรอ แล้วเลยไปยังไงอ่ะไปยังไงอ่ะอุ้ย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  ไปยังไงวะทุกคนไปตรงนี้เหรอ อ๋ออ๋อตรงนี้ตรงนี้ โอเคโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยอย่าตกนะอย่าตกนะตรงนี้เริ่มใหม่หมดเลยนะ โอเคไปไหนต่อเดินไปตรงนั้นเหรอ ดูพี่เอกเล่นแต่ก็ยังแบบยังไม่เคยเล่นเองครับมันก็จะเป็นงงๆแบบนี้แหละ ใช่ป่าวะพี่เอกเคยเล่นป่าวะหรือว่าคนอื่นวะไม่รู้เหมือนกันนะจำไม่ได้ <laughs> หลายปีมาแล้วว่าตั้งแต่2015 2014อุ้ยอุ้ย อือหือ ไอ้บระเอ้ยตกตกตกไอ้เหี้ย <laughs> โอ้โหภารกิจล้มเหลวต้องเริ่มใหม่วะเนี่ย ขอนะอย่าเริ่มใหม่ โอเค อย่าเริ่มใหม่อย่าเริ่มใหม่ปึ๊บปึ๊บค่อยๆไปฮะค่อยๆไป ค่อยๆไปนิดนึงค่อยๆไปนิดนึงแล้วกระโดดนั่นแหละไปวิ่งจังหวะนี้ ในไปไหนต่อไปไหนต่อยิงนี่เหรอ โอเค คืออะไรอะ ไปอะไรอะมันคืออะไรอะ คืออะไรวะอ๋อติดตั้งระเบิดนะฮะ แล้วก็ยิงมันใช่ไหมหรือว่ายังไงหรือว่าต้องรอ โอเค เหมือนกำลังเล่น Call of Duty อยู่อะตอนนี้ <laughs> เหมือนกำลังเล่น Call of Duty แบบเวอร์ชัน mobile อยู่อะ ข้างล่างเป็นสายฟ้านะครับตกไปตายตรงไปตายบอกเลย ไปไหนต่อเนี่ย ฮึบ เกือบเกือบเกือบ ไปไหนต่อเนี่ยต้องไต่อันนี้ขึ้นไปใช่ปะ โอเคไปไปไป อะไรวะเนี่ย โอ้โห มันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว เย็ดเค ตัวอย่างใหญ่ โอเมโจยโอเมโจย ไปเลยครับเจ้าวันนี้ ไปไงล่ะไปไงต่อตรงนี้เหรอไปดิลอยหลบพร่องตาลิบิน ไปครับผมไป โอเค เข้า cutscene ฮะ ไงต่อเนี่ยไงต่อเนี่ย เฮ้ย ข้าวของกระจัดกระจายเจ้าวันนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหหลบได้หลบได้ครับ ดู skill พระเอกนะวิ่งไปวิ่งไป วิ่งไปวิ่งไปวันนี้ หันมองหลังโอ้โหเดี๋ยววิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป โอ้ my god โอ้โหโอ้ my god ไม่นะ แย่แล้ว หินขวางหน้าอีกไปดิครับรออะไร รออะไรครับพระเอกหอบแฮกๆแล้วครับตอนนี้ ไปไหนอะไปไหนต่อไปไหนต่อ ไหนอะ เฮ้ยมันตามผมมาเนี่ยมันตามผมมาเนี่ย โอ้โห โอเค โอเค ยิงตรงนี้ ยิงดิ ยิง ยิงดิ โอเค ไงต่อมาเนี่ย เขาข้าไปเหรอ โอเค ไปตรงนู้นเหรอ โอ้โหเสียงโหยหวน แปะระเบิดไว้ โอเค แล้วก็ยิงฮะ โอเคมีคนออกมานะฮะ โอ้โหแล้วพวกเองเข้าไปอยู่ในนั้นได้ไงวะเนี่ย ไม่รีบออกมา ยิง flare gun ขึ้นไป เรียกพวกมาช่วยนะฮะเรียกพวกมาช่วย flare gun ตกไปที่ตัว GODZILLA หรือเปล่าเหมือนในหนังอะแม่งโคตรเท่นะฉากนั้นอะ โอเคฮอเอ้ยฮออะไรวะเนี่ยฮอทหารนะครับมารับแล้วนะครับ ขึ้นไปเร็วเข้า เฮ้ยขาเจ็บขาเจ็บคนนึงขาเจ็บ ไปเอาเครื่องขึ้นฮะ โอเค ภารกิจสำเร็จ ไหนซิอันต่อไปจะเป็นอะไร สู่ยอด อะไรอะสู่ยอดหลังคานะครับผมรู้สึกว่าด่านต่อไปเป็นด่านหลังคาเหรอ โอเคตรงนี้นะครับรู้สึกว่าจำได้ในหนังนะมันจะเป็น อะไรนะ GODZILLA มันจะโผล่มาข้างหน้าตรงนี้นะครับจำได้ในหนังนะ โอเค ข้างล่างมันคือไฟฟ้านะครับผมถ้าตกไปก็ตายนะฮะ โอ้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  fuck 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 ใจเย็นใจเย็น อุ๊ยตกนี่ไง นี่ไง อย่าตกไปในน้ำที่มีประจุไฟฟ้าโอเคโอเค เข้าใจแล้ว อะไรอะเขายิงอะไรวะน่ะ ปึ๊บ โดดมาตรงนี้ ปึ๊บ ต้องยิงตรงนั้นใช่ปะ โอเคทำให้ไฟฟ้าตรงนี้มันอะไรนะมันหยุดทำงานนะฮะ แก้วแก้วแก้ว ปึ๊บ โอเค เสียง นี่คือเต็ม หูสองข้างเลยนะฮะ โดดขึ้นไปโดดขึ้นไป โอเคมาถึงตรงนี้แล้วไป แล้วกูจะไปไงวะเนี่ย ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปโอเค ฮึบ ตรงนี้มีไฟนะครับ แน่นอนว่าไม่ใช่ของประกอบฉากแน่นอน ไหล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 แป๊บนึงแป๊บนึง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันอาจจะทำไม่เหมือนใน PC เท่าไหร่นะครับผมแต่ว่ามันก็แบบ มีความแบบอันนี้อยู่นะครับ มันอาจจะแบบ การเดินหรืออะไรพวกนี้มันอาจจะไม่เหมือนเท่าไหร่นะครับ ปึ๊บ ต้องยิงเหรอ โอเคเข้า cutscene เฮ้ยพวกเรารอดแล้ว ยิง flare gun นะครับผมเจ้าวันนี้ ยิงเรียกพวกมาช่วย เรียกพวกมารับนะฮะ โอเค <coughs> ขึ้นมาขึ้นมาเร็วๆ โอเคทีนี้ไม่มีคนเจ็บนะฮะ อ้าวเฮ้ย <laughs> ชิบหายแล้ว เอาแล้วเอาเฮ้ยแล้วกูล่าแล้วกูล่า <laughs> แล้วกูล่าเฮ้ย ชิบหายแล้วครับคุณผู้ชมครับตึกจะถล่มไงดีวะเนี่ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว วิ่งไปครับ ฮึบฮึบชึบวิ่งไปครับ เกือบ GODZILLA แกนะแก วิ่งไปฮะ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปโอ้โอ้อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย วิ่งไปวิ่งไป เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห แล้วกูร่า เพื่อนขี่ฮอหนีกูเสียเลย โอ้โอ้โอ้ระเบิด วิ่งไปครับ วิ่งไปครับ โอเค ฮอตรงนี้ฮะ GODZILLA ตามหลังมาแล้ว ไปดิครับ รออะไร เกือบรถเมล์คันเมื่อกี้เกือบ เฮ้ย โอ้โห น่าจะชัดเลย CG อาจแบบไม่ใช่ CG ดิ กราฟิกมันอาจจะไม่เหมือนใน PC นะครับผม ก็ด้วยความที่ว่ามันเป็น mobile อ่ะ โอเค ด่านถัดไปกันเลย อะไรเนี่ย ออก อ๋อ ออกเพื่อไอ้นี่ โจมตี โอเคนะครับผม อันนี้มันก็จะเป็นคล้ายๆกับว่า เขาเรียกว่ามันเป็น beta นะครับผม มันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับผม มันก็จะเป็นแบบ มันมีให้เล่นแค่3ด่านดูดิ เห็นไหม มันมีให้เล่นแค่3ด่านแค่นี้นะครับผม ที่เหลือก็เล่นไม่ได้แล้วนะครับผมนะ ก็ต้องไปซื้อตัวเกมจริงมา อันนี้ <laughs> คือผมไม่ได้ซื้อมานะครับผม โอเคนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด แชร์ กด Subscribe อะไรก็ได้ผมนะครับผม ถ้ากระแสตอบรับมันดีนะ ผมอาจจะไปซื้อเกมจริงมาเล่น <laughs> อันนี้ผมพูดจริงเลย ผมจะไปซื้อเกมจริงมาเล่น โอเคนะครับผม กดอุทวิตก็กดไลค์ด้วยนะฮะ บ๊ายบาย